ก็อย่างที่คุณวิบช่วยแนะนำว่าผมก็มีงานอดิเรกที่ทำงานศิลปะด้วย Post-it ทำงาน installation แล้วก็ คือทุกวันนี้ก็พยายามหาวัสดุและเทคนิคใหม่ๆอยู่ตลอด เราก็เลยคิดว่าโอเคเราน่า จะลองมาทำงานด้วยวัสดุใหม่ที่เรายังไม่เคยทำอันนี้คือข้อที่1แล้วก็ ข้อที่2ก็คือว่าช่วงนี้ผมก็ทำงานที่เป็นตัวอักษรเยอะ คือผมจะพยายามมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆในการสร้างฟอร์มของตัวอักษรไทยและ คำต่างๆอยู่เสมอ ทีนี้ มันก็มี เหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาตั้งแต่ที่ไปร่วมเวิร์กช็อปแล้วก็ มันมากระทบใจจนกระทั่ง บางวันเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เราไม่สามารถเอาความรู้สึกที่เกิดขึ้นจาก ข่าวภายนอกมากระทบจิตใจเนี่ยออกไปได้แล้วก็ปกติผมเป็นคนทำงานด้วยความคิดมากๆเลยคือพอเป็นดีไซเนอร์ก็ลูกค้าจะมอบหมายอะไรมาเราก็ตีโจทย์ไปโดยที่เราเชื่อว่าเราพูดแทนลูกค้าเราทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของ end user ในนามลูกค้าไม่ต้องใส่ตัวเองเข้าไปเยอะนักส่วนตอนที่ทำงาน installation ผมก็จะทำด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าแบบเอ้ยเราจะทดลองอันนี้ โปรเจกต์นี้เราอยากรู้จักวัสดุอันนี้โปรเจกต์นี้เราอยากรู้จัก solar power โปรเจกต์นี้เราอยากรู้จักอะไรต่ออะไรว่าไปแต่ว่าแบบเฮ้ยแล้ว ตัวเราอยู่ตรงไหนวะคืออันนี้คือสิ่งที่เป็นคำถามมากๆเพราะว่า พอไปเวิร์กช็อปกับอาจารย์ประมวลมาแล้ว มีเรื่องหนึ่งที่กลับมาถามตัวเองคือว่า เราทำงานด้วยความรู้สึกเพียวๆครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แบบไม่ได้มีความคิดนะฮะทีนี้ไอ้คำว่าคุ้มครองกับคุกคามเนี่ยมันก็เลย เป็นสองคำที่มากระทบใจผมเพราะว่า คำว่าคุกคามก็คือเกิดจากเพื่อนผมที่ถูกคุกคามโดยผู้ถืออำนาจรัฐส่วนคำว่าคุ้มครองเนี่ยคือส่วนหนึ่งคือคำว่าคุกคามกับคุ้มครองมันแชร์ตัวอักษรร่วมกัน แล้วก็ ในภาวะที่ผมไปนั่งคุยเยี่ยมญาติอยู่แล้วอยู่ในลูกกรงเนี่ย คือจริงๆก่อนที่ เขาจะเข้าไปตอนที่กระแสสังคมมันกำลังร้ายแรงมากคือไอ้ที่ตอนนี้มีแฮชแท็กจะแบนโน่นแบนนี่กันอะไรเนี้ยเมื่อหลายปีก่อนธุรกิจในครอบครัวผมก็ โดนขุดมาเพราะกรณีนี้เหมือนกัน แล้วก็ เราก็เคยคุยกันว่าเอ๊ะแบบเข้าไปจะโดนทำร้ายไหม หรือว่าแบบจะมีใครอยากจะมาทำร้ายเขาเพื่อล้างแค้นที่เขาขับรถเร็วแล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตไหมอะไรเงี้ยบางทีคือในบางจังหวะผมก็ คิดว่าเอ๊ะหรือว่าลูกกรงที่กั้นอยู่ระหว่างเรากับเขาเนี่ยจริงๆมันก็คุ้มครองเขาไม่ให้แบบ มีภยันตรายจากภายนอกหรือเปล่าหรือว่าแบบจริงๆผู้ดูแลในคุกก็อาจจะคุ้มครองเขาไม่ให้เขาทำร้ายตัวเองหนีปัญหาที่กดดันตัวเขาอยู่หรือเปล่าทีนี้มันก็เลยมาเป็นสองคำนี้นะฮะ ก็ผมก็เลย ไปนึกถึงคำของ อาจารย์ประมวลเล่าให้ฟังว่าอาจารย์เคยเดิน จากจุดหนึ่งไปยังหลักกิโลใช่ไหมฮะแล้วก็ ถ้าสามารถมีสติ รู้ตัวเองตลอดได้เนี่ยว่าจากจุดนี้ไปถึงตรงโน้นที่มีหลักกิโลเนี่ย เราเดินกี่ก้าวเป็นระยะเท่าไหร่แล้วเราสามารถควบคุมร่างกายตัวเองให้เราเดินได้เป๊ะๆเนี่ยเราควรจะลืมตาขึ้นมาแล้วเราอยู่ที่หลักกิโลพอดีแล้วอาจารย์ประมวลก็เดินไปกลับมาเรื่อยๆจนมีบางคนคิดว่าอาจารย์เป็นบ้าใช่ไหม ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นจากเทปดำจากความเป็นกรงขังจากคำว่าคุกคามกับคุ้มครองเนี่ยผมจะทำอะไรด้วยสมาธิของตัวเองแล้วไม่คิดอะไรมากคือแต่จริงๆมันก็คิดแหละเพราะว่าตอนแรกผมก็ ต้องหาที่ก่อนเนาะแล้วก็ลองออกแบบว่าแบบเอ๊ะเราหาความเป็นไปได้ว่าเราสามารถสร้างคำนี้ขึ้นมาจากเส้นตรงที่แทนเป็นกรงนี้ได้ยังไงบ้างแล้วมันควรจะยาวเท่าไหร่แล้วมันจะวัดยังไงให้ตรงทีนี้มันก็เลยมีการออกแบบที่คิดมาแล้วประมาณนึงแต่ว่าพอถึงตรงจุดที่จะเริ่มทำผมก็เปิดเพลงนิ่งๆให้ตัวเองมีสมาธิแล้วก็ คือไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะฮะก็จะมีแอบพลอตจุดเป็นดินสอไว้หน่อยแล้วเราก็ลองตั้งใจดูว่าถ้าเรามีเทปดำม้วนเดียวแล้วเราไม่มีเครื่องทุ่นแรงอะไรเลยเนี่ยแบบ จะตัดเทปเราก็ใช้มือเนาะแล้วเราก็จะลองลากดิ่งๆลงมาให้มันตรงแล้วก็ขนานกันด้วยระยะเท่ากันไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถสร้างเจ้าลูกกรงนี้ขึ้นมาได้ไหมแล้วก็ คือดูไกลๆมันก็เหมือนจะตรงนะฮะแต่ว่าถ้ามาดูใกล้ๆก็จะเห็นว่ามันก็จะเบี้ยวไปเบี้ยวมาบ้างแล้วก็แม้ว่าเทปมันจะเป็นเส้นตรงแต่ว่าพอเราค่อยๆปะลงมาจากผนังจากความสูงประมาณเนี้ยฮะแล้วก็ลงมาตรงเนี้ย ยังไงมันก็เบี้ยวอ่ะยังไงมันก็เบี้ยว หรือแบบเราคิดว่าเฮ้ยเราจะคือก็ลองแล้วทุกอย่างทั้งทำเร็วทำช้าแล้วก็พยายามจะคุม spacing ของมันให้ได้แบบผลมันก็เลยค่อยๆออกมาแล้วทีนี้มันก็ยิ่งมาฟ้องอีกว่าพอตอนที่เราจะสร้างคำขึ้นมาด้วยการถม space ระหว่างลูกกรงนั้นให้เป็นเส้นตั้งของตัวอักษรเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นความโหว่ความเบี้ยวของมันที่มันจะเป็นการฟ้องความบกพร่อง จากการติดลูกกรงซี่แรกของเราว่าสเปซเราที่เราคิดว่ามันจะเว้นมันระยะเท่ากันสุดท้ายมันไม่เท่ากันนะ แล้วก็พอทับไปทับมาจนเป็นคำมันก็จะมีแบบที่กะผิดถูกบ้างผิดบ้างแล้วก็ต้องฉีกแก้กันไปฮะมันก็เลยจะ มีความยุ่งเหยิงอะไรตรงนี้อยู่แล้วก็แต่พอเราอยู่กับ ตัวเองไปตลอดกระบวนการที่ถ่ายอันนี้ก็คือตัวภาพสเก็ตที่ อันนี้จะบอกว่าตอนทำไม่ได้คิดแต่ว่าตอนที่ออกแบบเนี่ยก็คิดมาแล้วว่ามันจะมี step อะไรบ้างแล้วก็มีเทปกองอยู่นี้ก็หมดไปหลายม้วนเหมือนกันเราก็รู้สึกว่า โอเคดังนั้นตลอดกระบวนการที่เรา ตั้งให้มันกลายเป็นลูกกรงแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็สร้างคำว่าคุกคามแล้วก็พลิกเป็นคำว่าคุ้มครองขึ้นมาใน sequence เนี่ยแล้วเราอยู่กับตัวเองตลอดเรารู้ว่า ร่างกายเรากำลังเคลื่อนที่ไปยังไงเรารู้ว่า ใช้มือเปล่าฉีกเทปบ่อยๆเข้าเนี่ยพอไปแบบ ครึ่งกระดานเนี่ยนิ้วปวดมากแล้วโอ๊ยตอนนี้ความเจ็บที่หลัง มันมาแล้วเราย่อขึ้นย่อลงไปเรื่อยๆเนี่ยขาเราเริ่มล้าแล้วแล้วคือจากที่ผ่านมาเวลาผมทำงานชิ้นใหญ่ๆซึ่งก็เคยทำงานที่ใหญ่กว่าเมื่อกี้เยอะมากมายเนี่ยผมมักจะไม่ทำเองนะฮะก็จะมีลูกมือบ้างแล้วผมก็คอยชี้บอกคนโน้นคนนี้หรือว่าแบบมีทีมช่างที่จะระดมกันทุกอย่างให้มันเสร็จเร็วที่สุดแต่พอคราวนี้เราตั้งใจว่าชิ้นนี้เรา จะทำเองแล้วก็โอเคเรามีเวลาประมาณนี้ห้องที่ออฟฟิศของเราแบบขนาดประมาณนี้ครั้งนี้เราน่าจะใช้เวลาประมาณนี้เราจะทำเองคนเดียวให้สำเร็จเป็นไงมั่งผมรู้สึกว่า มันก็ได้เรียนรู้ อะไรขึ้นมาเยอะเหมือนกันนี่ก็เลยเป็น คำแรกนะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นมันก็ถูก twist บางเส้นนิดนึงแล้วก็กลายเป็นคำว่าคุ้มครอง ก็คือเป็นคำความหมายตรงข้ามที่เกิดขึ้นจากโครงเดียวกัน แล้วก็ นี่ก็คือสภาพแบบเหนื่อยแล้วปวดหลังปวดขาปวดมือปวดคอเมื่อยไปหมดเลย อายุ40นิดๆนี่มันโหดร้ายอย่างนี้นี่เอง แล้วก็อันนี้ก็คือลูกทีมนะครับน้องเกดที่เขาเป็นคนคอยส่งเทปให้ก็คือพอหมดม้วนปุ๊บก็ส่งให้แล้วก็แบบเขาก็คอยเตือนว่าผิดแล้วผิดแล้ว ผิดแล้วผิดแล้วเส้นนี้ผิดแล้วเราก็แบบหยุดแล้วก็เฮ้ยยังไงวะยังไงวะยังไงวะแล้วก็ค่อยๆทำไปจนจบ ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมก็คิดว่าในหนังสือถ้าต้องการจะเอาไอ้ชุดตัวอักษรอันนี้ไปใช้จริงๆก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปอยู่ในฐานะอะไรเหมือนกัน หรือว่าแบบเราอาจจะขยายผลเป็นคำอื่นก็ได้เดี๋ยวให้ดูวิดีโอ เดี๋ยวก่อนจบให้ดูวิดีโอที่ถ่าย time lapse มา ในความยาว1 นาทีครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากแต่ว่าผ่านมา3วันแล้วขาผมยังไม่หายปวดเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณวีมากครับผม ยอดเยี่ยมครับ